สวัสดีค่ะ วันนี้ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะพูดถึงเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์ software รวมไปถึงกฎหมายใกล้ๆตัวที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ที นะคะ พูดถึงการละเมิดลิขสิทธิ์ software เนี่ยน้องๆหลายคนอาจจะบอกว่าอยากจะเป็นนักพัฒนาโปรแกรม เขียนโปรแกรมขายกับเขาบ้าง แต่ก็ติดอยู่ที่ว่าเขียนไปเดี๋ยวก็มีคนก๊อปก็ไม่ได้ตังค์อยู่ดี แล้วแรงบันดาลใจก็ไม่เกิด นี่แหละค่ะเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งในการพัฒนาวงการ ไอ ที ทางบกปอสเขาเห็นความสำคัญค่ะ ก็เลยได้เริ่มต้นรณรงค์แล้วก็เริ่มจับกลุ่มผู้ที่ละเมิดลิขสิทธิ์ software ตามบริษัทต่างๆกันก่อนนะคะ โดย ห้า ปีที่ผ่านมาอัตราการละเมิดลิขสิทธิ์ software ในไทยก็ลดลงต่อเนื่องจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาเหลือ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้ว และปีนี้บกปอสก็ตั้งเป้าให้ไทยเป็นผู้นำในภูมิภาคด้านการลดอัตราการละเมิดลิขสิทธิ์ software ซึ่งในขณะนี้ยังเน้นไปที่การตรวจจับบริษัทต่างๆอยู่นะคะ การที่เราร่วมมือกันเคารพในสิทธิด้านทรัพย์สินทางปัญญา จะเอื้อให้เกิดผลดีต่อเศรษฐกิจโดยรวม ส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม สร้างความน่าสนใจของประเทศไทยในฐานะคู่ค้า และองค์กรที่ใช้ software ถูกกฎหมาย นอกจากจะลดความเสี่ยงต่อการถูกดำเนินคดีแล้ว ก็ยังช่วยในเรื่องของความปลอดภัยอีกด้วยค่ะ ยังมีบางเรื่องเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์เรื่องของ software นะคะ ที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบหรือว่ามองข้ามไป เช่น ถ้าพนักงานในบริษัทใช้ software ละเมิดลิขสิทธิ์ในการสร้างสรรค์ผลงานออกมา เจ้าของบริษัทที่พนักงานคนนั้นสังกัดอยู่จะมีความผิดไปด้วยไหมคะ
เป็นสองส่วนนะครับความผิดทางการค้ากับความผิดตามกฎหมายลิขสิทธิ์นะครับความผิดทางการค้าเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ท่านส่งออกมาเนี่ยปัจจุบันสหรัฐอเมริกาก็มีกฎหมายก็ตรวจสอบก็ระงับผลิตภัณฑ์ของท่านได้เรียบร้อยขณะเดียวกันก็จะเป็นเบาะแสทางให้ทางฝ่ายผู้เสียหายก็ไปสืบค้นว่าบริษัทท่านเนี่ยได้ใช้ software ที่ผิดกฎหมายนะครับเมื่อตำรวจไปตรวจค้นแล้วพบ software นั้นในบริษัทท่านแม้ท่านจะไม่รู้เรื่องแต่กฎหมายลิขสิทธิ์ระบุไว้เลยว่ากรรมการนิติบุคคลทุกท่านเนี่ยจะต้องร่วมรับผิดชอบด้วยแต่ได้พิสูจน์ได้ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วมีอะไรจะฝากถึงประชาชนไหมคะที่เกี่ยวกับกฎหมายด้านเทคโนโลยีด้าน ไอ ที ค่ะ
ข้อความต่างๆที่เราเนี่ยโพสต์เราเขียนลงไปในอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยถ้าไปกระทำผิดกฎหมายอย่างเช่นหมิ่นประมาทเขาหรือดูหมิ่นหรือภาพโป๊เหล่านี้ผิดกฎหมายนะครับ แล้วท่านส่งต่อท่านก็ผิดแล้วท่านเปิด Facebook แล้วท่านมีเพื่อนแล้วเพื่อนท่านส่งแล้วคนอื่นมาดูแล้วเป็นข้อความมาดูจาก Facebook ท่านท่านก็โดนด้วยครับในข้อหาส่งต่อนำข้อมูลนะครับเวลาท่านดู Facebook ท่านต้องดูตลอดแล้วท่านต้อง control เพื่อนของท่านด้วยว่าส่งข้อความอะไรอันไหนไม่ดีท่านก็ตัดออกไปเลยครับ
และในยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กแบบนี้นะคะ จะโพสต์อะไรเขียนอะไรส่งต่ออะไรก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ และการร่วมมือกันช่วยกันรณรงค์ไม่ใช้ software ที่ละเมิดลิขสิทธิ์ยังเป็นการช่วยผลักดันและก็ส่งเสริมอุตสาหกรรม ไอ ที และนวัตกรรมให้เติบโตขึ้นเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ แถมยังได้รับการยอมรับจากนานาประเทศอีกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ